เอาเลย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 โอ้ยวันนี้
อาชีพเท่าไหร่ขึ้นไปแล้วตะกี้
นี่60,000ครับ
60,000จากใครครับผม
บู
ก็จากพี่ บิ๊กแล้วก็หลายคนนะ
หลายคนนะ
แล้วอาชีพ ตอนเกมชกแล้วก็ก่อนชกมีไหม
ก่อนชกพี่บิ๊กอาชีพมา10,000ก่อนครับ
10,000ก่อนก็รวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็มีพี่ซุปเปอร์เล็กอาชีพก่อนชก
โอ้หัวหน้าค่ายอาชีพด้วย โอ้ยวันนี้เห็นว่าเหลือบัญชีไปกี่เดือนอ่ะ
3 เดือน
3 เดือนทำไมตกล็อกน้อง
ก็แบบ ไม่แบบรายการไม่แน่นอนเลยครับ
อ๋อก็เลย
ก็แบบ ซ้อมไม่เต็มที่เลยไม่อยากชกครับ
อ๋อถ้าเกิดชกไปมันอาจจะเสียชื่อเสียอะไรแล้วนะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์แล้วเกือบเดือนเลย
ก็เต็มที่แล้วนะ3 อาทิตย์
โอ้จังหวัดนับน่ะไอ้ลูกนั้นมันเป็นยังไงนะ
ก็โดนศอกครับ
ศอก
น่านับไหมเป็นมวยคาใจก็บอกไม่น่านับ
โดนเต็ม
เต็ม
เราว่าน่านับมันน่านับไหม
ๆก็โดนศอกเต็มๆ
โดนศอกคือถ้าเกิด
อาจจะลุกไวหรอก
ไม่ถ้าเกิดตามกติกาเนี่ยคือนับได้
ถึงพื้นแล้ว
แต่มันอยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการ
คนที่อยู่ฝ่ายแดงบอกไม่น่านับคนอยู่ฝ่ายบอกน่านับ
ใช่คน ที่เล่นแดงบอกว่าไม่น่านับแต่ว่าคนที่เล่นเงินเนี่ยอยากให้กรรมการนับ
นับเร็วจังนับเร็วจัง
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้างพอใจฟอร์มขนาดไหนอะเนี่ย
ก็พอใจครับก็ต้องพัฒนาอีกเยอะครับ
อ๋อ
ยังช้าไป
ยังช้าไป
ไปวันได้แล้ว
สักกี่ไฟอ่ะคิดว่าน่าจะกลับมาเป็นเด่นภูไทคนเดิมอ่ะ
ก็ไฟหน้าชกวัน
อ๋อไฟหน้า
ทุกวันแล้วเหรอเจอใครรู้ไหม
เจอฝรั่งไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย
เจอฝรั่ง
ชื่ออะไรครับพอรู้ไหม
ไอ้ยา
จำไม่ได้
เหรออ๋อเจอ
เคยต่อยยังครับผม
เคยต่อยกับ
เคยไปต่อยแล้ว
เคยต่อยแล้วเหรอ
ต่อยแล้ว
นิ้วเจ็บตอนนั้นแพ้เนาะเพชรเมืองศรีนะ
ใช่ ใช่
ยกแรกเลย
นิ้วหัก
เออนิ้วหักเลย
ของเฮียตีใช่ไหม
ใช่ อ่ะเป็นอันนี้คือกลับไปวันรอบที่สองหรือว่า
อะไรครับ
ไปวันเนี่ยรอบที่สอง
รอบที่ 3
รอบที่สาม
ครั้งแรกชนะคะแนนครั้งที่2แพ้น็อก
อ๋อ
นี่คือครั้งที่สาม
ชนะน็อกแล้วที่ 350,000
ครั้งที่สามครั้งที่สามนี่เราต้องกลับไปเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็สงกรานต์เสร็จก็ซ้อมเลยครับ
ซ้อมเลยใช่ไหม เพราะว่าเจอ นักมวยต่างชาติก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
รายการมีวันไหนพอทราบไหมฮะ
ความแข็งแกร่ง
ยังไม่ทราบว่า
เมื่อกี้บอกคุยกันนะหมาย
ต้องพี่กฐินคุยกับพี่กฐินก่อน
อ๋อก็มีแน่นอนเนาะ เอาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้เด่นภูไท
27 ปีครับ
27 ปี
27 เลยเป็นเพศมาแล้ว
ก็ยังไม่ ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่กำลังกอบโกยนะ เอามีอะไรฝากแฟนมวยไหมเนี่ย
ก็วันนี้ทำได้เลยครับผมก็ทำเต็มที่แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ
ถามนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่ได้ลูกศอกลูกนั้นเนี่ยเราคิดว่าเกมการชกมันจะเป็นยังไง ก็ไม่น่ามีปัญหา
ไม่ต้องเดิน
ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ก็เดินอยู่แล้วครับเราเดินอยู่แล้ว
เอาละครับร่างกายดีมากเลยโอเคยินดีด้วย